ไปดูขั้นตอนในการสมัครกันครับ ก่อนอื่นให้เราไปดาวน์โหลดแอป IG มาก่อนนะครับ ไปที่แอป Play Store ครับ จากนั้นไปที่ช่องค้นหาด้านบนครับ พิมพ์คำว่า IG แล้วกดค้นหานะครับ พอเจอแอปแล้วก็กดติดตั้งได้เลยครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากดเปิดแอปครับ หน้านี้ไปที่สร้างบัญชีใหม่ด้านล่างครับ ต่อมาเราก็เลือกนะครับว่าเราต้องการสมัครด้วยเบอร์โทรหรืออีเมลนะครับ ถ้าต้องการสมัครด้วยเบอร์โทรก็กรอกเบอร์โทรได้เลยนะครับ หรือต้องการสมัครด้วยอีเมลก็มากดที่สมัครใช้งานโดยใช้อีเมลตรงนี้ครับ จากนั้นก็กรอกอีเมลได้เลยครับ เสร็จแล้วกดถัดไปครับ ต่อมาเขาจะส่งรหัสยืนยันเป็นตัวเลข 6 หลักมาที่อีเมลของเรานะครับ ถ้าสมัครด้วยเบอร์โทรเขาก็จะส่งรหัสมาที่ข้อความ SMS นะครับ คลิปนี้ผมสมัครด้วยอีเมลก็ไปดูที่อีเมลนะครับ ไปที่แอป Gmail นี้ครับ นำรหัสนี้ไปกรอกยืนยันได้เลยนะครับ เสร็จแล้วกดถัดไปครับ ต่อมาสร้างรหัสผ่าน IG นะครับ รหัสผ่านจะมีตัวอักษรหรือตัวเลขอย่างน้อย 6 ตัวนะครับ สร้างเสร็จแล้วกดถัดไปครับ หน้านี้แนะนำให้กดบันทึกนะครับ ต่อมาตั้งวันเดือนปีเกิดครับ ตั้งเสร็จก็กดกำหนดครับ แล้วกดถัดไปครับ ต่อมาตั้งชื่อ IG นะครับ เสร็จแล้วกดถัดไป หน้านี้กดถัดไปได้เลยครับ กดยอมรับ เพิ่มรูปโปรไฟล์ กดที่เพิ่มรูปภาพครับ ไปที่เลือกจากแกลเลอรี่ครับ
จากนั้นนะครับมากดตรงช่องค้นหาตรงนี้นะครับ และพิมพ์ตามนี้ไปเลยนะว่า TikTok เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดเข้าไปเลย จากนั้นนะครับเราก็จะเจอแอป TikTok ให้ทำการกดติดตั้งได้เลยครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้กดเปิดได้เลย จากนั้นนะครับมันก็จะมีเงื่อนไขการใช้บริการกับนโยบายความเป็นส่วนตัวเนาะตรงนี้นะครับเราสามารถกดเข้าไปเพื่ออ่านข้อมูลได้นะครับ ถ้าเรายอมรับนะครับ ก็ให้กดยินยอมและดำเนินการต่อปุ่มนี้เลย จากนั้นนะครับให้เราเลือกความสนใจว่าเรานะครับอยากจะให้ TikTok แนะนำคลิปวิดีโออะไรให้เราเนาะจากตัวอย่างนะครับก็เลือกไปที่ตลกเลยกันเนาะ และก็เต้นนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกได้มากกว่า1นะครับถ้าเลือกเสร็จแล้วนะครับให้กดปุ่มถัดไป หน้าต่อไปนะครับ TikTok จะแนะนำการใช้งานเบื้องต้นให้เราเนาะเวลาที่เราเล่น TikTok นะครับก็จะปัดขึ้นเพื่อดูคลิปวิดีโอต่างๆเนาะก็ให้เรานะครับมากดเริ่มดูตรงนี้เลยครับ ต่อไปนะครับเพื่อนๆนะครับก็สามารถปัดเพื่อดูคลิปวิดีโอใน TikTok ได้เลยนะครับและถ้าเป็นในกรณีที่เรานะครับจะโพสต์คลิปวิดีโอลงใน TikTok เราต้องมีบัญชี TikTok ก่อนนะครับวิธีการสมัครบัญชีนะครับเมื่อเราเข้ามาที่ TikTok ได้แล้วนะครับให้กดโปรไฟล์ตรงนี้เลย ต่อไปนะครับจะขึ้นหน้าสมัครสมาชิก TikTok ให้เราเลือกวิธีการสมัครสมาชิกใน TikTok นะครับมีหลายวิธีเลยไม่ว่าจะเป็นการใช้โทรศัพท์หรืออีเมลหรือว่าจะใช้ Facebook บัญชี Google แอป Line Twitter เพื่อนๆนะครับสามารถเลือกได้เลยจากตัวอย่างเนาะผมใช้เบอร์โทรศัพท์ในการสมัคร TikTok แล้วกันนะครับให้กดไปที่ใช้โทรศัพท์หรืออีเมลปุ่มนี้เลย ถ้าเรากดไปแล้วนะครับหน้าต่อไปจะเป็นหน้าของสมัครสมาชิกนะครับให้เราเข้ามาที่ส่วนของโทรศัพท์และมากดตรงช่องหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ป้อนเบอร์โทรของเพื่อนๆนะครับเข้าไปได้เลย เมื่อป้อนเบอร์โทรเสร็จแล้วนะครับให้กดส่งรหัสตรงนี้เลยครับ ในหน้าต่อไปนะครับ TikTok จะส่งรหัส 6 หลักมาที่เบอร์โทรที่เพื่อนๆได้ป้อนไปเนาะเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะครับโทรศัพท์มือถือบางคนเนาะถ้ามีเบอร์โทรอยู่ในเครื่องนะครับมันก็จะเป็นการป้อนรหัส 6 ตัวแบบอัตโนมัติเหมือนตัวอย่างแบบนี้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่ได้ป้อนรหัสแบบอัตโนมัติก็ให้เข้าไปที่ข้อความ SMS เบอร์มือถือที่เพื่อนๆได้กรอกไปนะครับจากนั้นนะครับจะมีข้อความจาก TikTok ส่งรหัส OTP มาให้เรา 6 ตัวเป็นตัวเลขนะครับรหัส OTP นั้นนะครับแต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกันเพื่อนๆนะครับก็นำรหัส OTP ที่เพื่อนๆได้นะครับมากรอกในหน้านี้ได้เลยเมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับก็ให้กดต่อไปเนาะในหน้าต่อไปนะครับ TikTok จะถามวันเดือนปีเกิดเพื่อนๆนะครับก็มาเลื่อนตรงนี้เนาะว่าเรานะครับเกิดวันอะไรเกิดเดือนอะไรและเกิดปีคศอะไรก็จะเป็นคศเนาะถ้าเลื่อนวันเดือนปีเสร็จแล้วนะครับให้กดถัดไปปุ่มนี้เลยครับ หน้าต่อไปนะครับ TikTok จะให้เราสร้างรหัสผ่านตรงนี้นะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆสร้างรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับก็ให้กดไปที่ป้อนรหัสผ่านเนาะจากนั้นนะครับให้กำหนดรหัสผ่านอย่างน้อย8ตัวผสมกับตัวเลขหรือว่าสัญลักษณ์ก็ได้นะครับก็ป้อนให้เรียบร้อยเนาะ เมื่อป้อนเสร็จแล้วนะครับให้กดปุ่มถัดไปได้เลย จากนั้นนะครับจะขึ้นในหน้าของสร้างชื่อผู้ใช้งานตรงนี้นะครับให้เรามากดตรงชื่อผู้ใช้งานตรงนี้และป้อนชื่อที่เพื่อนๆต้องการใช้ในการสมัคร TikTok ได้เลยครับเวลาที่เรานะครับป้อนชื่อซ้ำกับคนอื่นเนาะจะไม่สามารถตั้งเป็นชื่อ TikTok ได้นะครับถ้าเพื่อนๆตั้งชื่อไม่ได้นะครับก็ให้ใส่ข้อความเพิ่มเติมหรือว่าใส่ตัวเลขไปเนาะเมื่อป้อนชื่อนะครับขึ้นสถานะเช็คถูกแล้วให้กดปุ่มสมัครสมาชิกตรงนี้เลย จากนั้นนะครับ
ก็กด Open ได้เลยนะครับก็เขาก็จะถามว่า login with Instagram เซียนเป็ดใช่ไหมก็คือเขาจะให้ใช้ login ของ Instagram เองนะครับผมก็กดนะครับผมจะใช้ชื่อเดียวกันหมดทุกอันเลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับรีบเข้าไปจอง handle นะครับนี่ก็คือนะครับเซียนเป็ดนะครับชื่อนะครับแล้วก็ bio นะฮะปกติผมก็จะเขียนมาสอนหาเงินออนไลน์อยู่แล้วนะครับแบบนี้นะครับก็ใส่รายละเอียดคร่าวๆนะครับลิงก์นะครับอันนี้ผมก็จะใส่เว็บไซต์ของผมนะครับอันนี้ผมก็จะใช้ Linktree อยู่แล้วนะครับ Linktree เซียนเป็ดนะครับนี่นะครับก็ใส่ลิงก์ตรงนี้หรือว่าข้างล่างสุดมันจะมีคำว่า import link from Instagram นะครับก็ได้ทั้งคู่นะครับอันนี้ผมก็กด done นะครับแล้วก็กด next อันนี้ก็จะเลือกเป็น privacy ก็คือความเป็นส่วนตัวนะครับอันบนเนี่ยก็คือ public profile ก็คือแบบสาธารณะนะครับอันล่างคือ private profile ก็คือให้เป็นแบบส่วนตัวนะครับไม่อยากให้ใครรู้จักนะฮะกด next นะครับนี่อันนี้ก็ติดตามใครหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่ติดตามใครนะครับนี่อันนี้เขาจะบอกรายละเอียดว่านะครับทำงานยังไงนะครับนี่เสร็จแล้วกด join thread นะครับเขาบอกว่าจะส่งการแจ้งเตือนมานะครับผมก็กด allow นี่นะครับก็ไปที่มุมขวาล่างนะมันจะเป็นรูปคนนะครับก็เดี๋ยวมา edit profile ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดคำว่า edit profile นะครับผมก็จะกดบวกตรงรูปคนนะครับผมก็จะ choose from library นะครับอันนี้ผมก็จะเลือกรูปนะครับที่ผมได้สร้างมาแล้วนะครับผมก็กด done นะครับโอเคนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับโคตรง่ายเลยนะเดี๋ยวผมจะลองเช็คนะครับว่ามันมี setting อะไรบ้างนะครับก็มี privacy นะครับการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับนี่ครับเราจะปิดเสียงนะครับโน่นนี่นั่นนะ block profile นะครับอันนี้ก็ง่ายมากถ้าใครเคยใช้ IG มาก่อนนะครับผมจะดูที่ account นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเปลี่ยนภาษานะครับถ้าใครที่อยากจะเปลี่ยนเมนูให้เป็นภาษาไทยเราก็มาที่ language นะครับเสร็จแล้วเราลองดูนะครับอันนี้ก็เขาจะให้เซตในส่วนของตัวเครื่องมือที่อยู่ในตัว iPhone นะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ตั้งแล้วกันนะครับใช้ภาษาอังกฤษไปก่อนนะครับข้อมูลต่างๆก็อยู่ตรงนี้นะสามารถมาเรียนรู้ได้เลยนะครับจริงๆแล้วมันก็เสร็จแล้วนะครับง่ายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองโพสต์สักหนึ่งอันนะครับผมจะลองพิมพ์คำว่านะครับคนเราสนใจแต่ภายนอกดังนั้นนะครับปรับภายนอกให้ดีก่อนก่อนจะไปดึงดูดใครนี่นะครับก็อันนี้ผมได้ไอเดียมาจากตัวของหนังสือที่ชื่อว่านะครับจิตวิทยาสาย dark เนาะแล้วผมก็จะเห็นตัวที่เป็นคลิปนะครับผมลองกดดูนะครับเขาก็จะบอกว่าขออนุญาตนะครับเข้าไปในรูปภาพของเราได้ไหมนะครับผมก็ allow นะครับอนุญาตนะฮะก็แสดงว่าผมสามารถนะครับโพสต์อะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาหนังสือมาถ่ายรูปแล้วกันเดี๋ยวผมจะลองโพสต์ affiliate link ดูสักหน่อยแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างก็ใส่ลิงก์ของหนังสือเล่มนี้ดูนะครับใส่แฮชแท็กหน่อยแล้วกันจิตวิทยาสาย dark dark กอไก่นะเสร็จแล้วกดโพสต์นี่ก็คือโพสต์แรกของผมนะครับติดลิงก์ affiliate ของ Lazada ไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูเนาะว่าเป็นยังไงบ้างครับจะมีคนมาคลิกลิงก์ของผมหรือเปล่าการเข้าถึงจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นโพสต์แรกนะครับโพสต์แรกก็ลงลิงก์ affiliate เลย
ให้มากดดำเนินการต่อด้วย Google ตรงนี้เลยนะครับ เมื่อกดมาแล้วนะครับหน้าต่อไปให้เราเลือก Gmail เพื่อนนะครับสามารถกดเลือกจากตรงนี้ได้นะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะเพิ่มเมลใหม่ตรงนี้ได้นะครับจากตัวอย่างนะครับผมกันเนาะเมลนี้นะครับ เมื่อกดเลือกมาแล้วนะครับหน้าต่อไปให้เราเลือกภาษาที่ต้องการใช้งานใน Twitter นะครับเสร็จแล้วนะครับให้กดถัดไป หน้าต่อไปให้มากดในช่องวันเกิดตรงนี้ และเลื่อนปรับวันเกิดปรับเดือนเกิดให้เรากดถัดไป หน้าต่อไปนะครับถ้าเรากดที่เลือกในช่องนี้ Twitter นะครับอาจจะมีการกดถัดไปตรงนี้ได้นะครับ หน้าต่อไปนะครับจะเป็นการตั้ง username หรือว่าชื่อผู้ใช้ใน Twitter ในหน้านี้นะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปนะครับและจะพิมพ์ตัวเลขก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าชื่อนะครับมันขึ้นเครื่องหมายเช็คถูกแบบนี้นะครับก็แปลว่าชื่อนี้เราสามารถตั้งเป็นชื่อผู้ใช้ในทวิตให้กดถัดไปได้เลยครับ ในหน้าต่อไปนะครับรับรองความถูกต้องให้เพื่อนๆนะครับมากดปุ่มนี้เพื่อยืนยันการใช้งานนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีให้เราเลือกวัตถุที่เหมือนตัวนี้นะครับมันมีวัตถุที่เหมือนกันนะครับแบบนี้เราก็กดเลือกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วจะขึ้นเครื่องหมายเช็คถูกแบบนี้นะครับ หน้าต่อไปนะครับให้เรากดดำเนินการต่อตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะครับทวิตเตอร์จะขออนุญาตเข้าถึงรายชื่อติดต่อตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเรากดไม่อนุญาตนะครับในหน้าต่อไปให้ไปนะครับให้เลือกติดตามเอาไว้นะครับหนึ่งบัญชีก็กดติดตามคนที่เราชอบได้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้กดต่อไป หน้าต่อไปนะครับเราก็จะสามารถเข้าใช้งานทวิตเตอร์ได้แล้วนะครับก็แปลว่าตอนนี้เราสมัครบัญชีทวิตเตอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆนะครับมากดรูปโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับจะมีข้อมูลทวิตเตอร์ของเราขึ้นอยู่ตรงนี้เพื่อนๆนะครับสามารถกดไปที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้ได้ มันจะเข้ามาหน้าโปรไฟล์ทวิตเตอร์ของเรานะครับเมื่อเข้ามาหน้าโปรไฟล์แล้วนะครับจะกดไปที่รูปภาพตรงนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วกดแก้ไขตรงนี้เลย และกดเลือกจากรูปภาพที่มีอยู่แล้ว ต่อไปนะครับทวิตเตอร์จะขออนุญาตเข้าถึงรูปภาพในมือถือของเราเลือกเสร็จแล้วนะครับก็ปรับมุมปรับตำแหน่งให้เรียบร้อยครับเสร็จแล้วนะครับให้กดใช้ หน้าต่อไปนะครับเราสามารถใช้รูปภาพโปรไฟล์ที่เราตั้งนี้นะครับนำไปโพสต์บนทวิตเตอร์ได้นะครับถ้าเพื่อนๆจะโพสต์นะครับก็สามารถกดโพสต์ตรงนี้ได้ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้รูปภาพโปรไฟล์ในทวิตเตอร์แล้วนะครับต่อไปนะครับให้เพื่อนๆมากดแก้ไขข้อมูลส่วนตัวตรงนี้นะครับ ในหน้านี้นะครับเราก็สามารถใส่ข้อมูลส่วนตัวในทวิตเตอร์ของเราได้นะครับอาจจะตัวอย่างนะครับกดไปที่ชื่อตรงนี้แล้วกันเนาะ เสร็จแล้วนะครับก็ลบชื่อเดิมออกและตั้งชื่อทวิตเตอร์ใหม่ตามที่ต้องการได้เลยนะครับเมื่อป้อนข้อมูลเสร็จแล้วนะครับให้กดบันทึก เสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้ชื่อใน Twitter ตามที่เราชอบแล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆสามารถกดแก้ไขข้อมูล Store เสร็จแล้วกดช่องค้นหาตรงนี้ และพิมพ์ Facebook เข้าไปเลย เมื่อพิมพ์ Facebook เสร็จแล้วนะครับให้กดเข้าไปที่ Facebook เสร็จแล้วนะครับเราจะเจอแอป Facebook ใน Play Store นะครับก็ให้เพื่อนๆกดติดตั้ง Facebook ลงในมือถือเลยครับ ก็ตรงนี้รอสักครู่เนาะ ถ้าติดตั้งเสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นเป็นเปิดแบบนี้นะครับก็ให้เรากดไปที่ช่องค้นหาตรงนี้อีกหนึ่งที เสร็จแล้วนะครับให้ลบ Facebook และพิมพ์คำว่า Messenger เข้าไปเลยนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับให้เรากดเข้าไปที่ Messenger จากนั้นนะครับเราจะเจอแอป Messenger ให้กดติดตั้งลงในมือถือเลยครับ ถ้าติดตั้งเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราจะมีทั้งแอป Facebook และแอป Messenger ในมือถือแล้วเนาะก็ให้เพื่อนๆนะครับออกจากหน้านี้ เสร็จแล้วนะครับให้ไปหาแอป Facebook ที่อยู่ในมือถือของเพื่อนๆเมื่อเจอแอป Facebook แล้วนะครับให้กดเข้าไป กดเข้ามาแล้วนะครับมันจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้เรามากดสร้างบัญชีใหม่ข้างล่างตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กดเริ่มต้นใช้งาน ในหน้าต่อไปนะครับ Facebook จะให้เราป้อนชื่อที่มีความใกล้เคียงกับชื่อที่เพื่อนๆใช้ในชีวิตจริงนะครับก็ให้มากดชื่อตรงนี้ และพิมพ์ชื่อของเพื่อนๆเข้าไปได้เลยครับจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยหรือว่าภาษาที่เราต้องการได้นะครับจากตัวอย่างนะครับผมใช้ชื่อเป็นชื่อเล่นแล้วกันเนาะส่วนนามสกุลนี้ผมจะป้อนเป็นชื่อจริงแล้วกันนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับตั้งชื่อได้ถูกใจแล้วในหน้านี้นะครับให้กดถัดไป หน้าต่อไปนะครับให้มาตั้งวันเกิดของเพื่อนๆในหน้านี้ ก็ในช่องที่1เนี่ยนะครับจะเป็นวันเกิด ก็เลื่อนหาวันเกิดของเพื่อนๆให้ตรงนะครับ ส่วนเดือนในช่องที่ 2 ก็เลื่อนเดือนเกิดให้ตรง และช่องสุดท้ายนะครับ ปีเกิด ตรงนี้จะเป็นปีคศนะครับ ก็เลื่อนปีเกิดให้ตรง เมื่อทั้ง 3 ช่องนะครับตรงแล้วให้เรามากดกำหนดตรงนี้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับจะมีข้อมูลวันเดือนปีเกิดขึ้นอยู่ตรงนี้ ก็ลองเช็คดูอีกทีนะว่าวันเกิดของเพื่อนๆถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องแล้วนะครับ ให้กดถัดไป หน้าต่อไปนะครับ ให้เรามาเลือกเพศ ก็จะมีเพศหญิงเพศชาย และตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆนะครับ สามารถกดเลือกได้เลยครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้กดถัดไป ในหน้าต่อไปนะครับ Facebook จะขออนุญาตเข้าถึงรายชื่อติดต่อในมือถือของเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้เราจะกดอนุญาตก็ได้ หรือว่าจะกดปฏิเสธก็สามารถทำได้นะครับ ในหน้าต่อไปนะครับ Facebook จะให้เราเพิ่มเบอร์มือถือที่ใช้ผูกกับ Facebook แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่ต้องการใช้เบอร์มือถือ เราสามารถใช้อีเมลแทนได้นะครับ ให้มากดสมัครใช้งานโดยใช้อีเมลตรงนี้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้ป้อนอีเมลของเพื่อนๆนะครับเข้าไปในช่องนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่รู้หรือว่ายังไม่ชัวร์นะครับว่าตัวเองใช้อีเมลไหนอยู่ ก็ลองกดเช็คในมือถือตามนี้ได้นะครับ ในหน้านี้นะครับให้เราพักหน้าจอ กดไปที่หน้าจอหลักก่อน เสร็จแล้วนะครับให้เข้าไปที่ Gmail ในมือถือ Gmail จะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้กดไปที่รูปโปรไฟล์ของอีเมลนะครับทางด้านขวาบน เสร็จแล้วนะครับมันจะแสดงเป็นอีเมลหลักและอีเมลสำรองที่ใช้ในมือถือของเพื่อนๆอยู่ เพื่อนๆนะครับสามารถใช้อีเมลเหล่านี้ไปสมัคร Facebook ได้นะครับ โดยที่มีข้อแม้อยู่หนึ่งอย่างนะครับ อีเมลเหล่านี้จะต้องยังไม่ได้ผูกกับบัญชี Facebook อื่นอยู่ ถึงจะสามารถใช้อีเมลนะครับไปผูกกับ Facebook ได้ จากตัวอย่างนะครับ ผมใช้อีเมลหลักข้างบนเลยแล้วกันเนาะก็จำอีเมลไว้นะครับ และกดไปที่หน้าจอหลัก เสร็จแล้วนะครับ ให้กลับเข้าไปที่แอป Facebook และนำอีเมลนั้นมาป้อนในหน้านี้เลยครับ โอเคครับ เมื่อป้อนอีเมลครบถ้วนแล้วนะครับ ให้เรากดถัดไป หน้าต่อไปนะครับ สร้างรหัสผ่าน หน้านี้นะครับ เพื่อนๆ มากดช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ตั้งรหัสผ่านที่จะใช้กับบัญชี Facebook ของเพื่อนๆเข้าไปได้เลยนะครับ รหัสผ่านนะครับ แนะนำให้มีทั้งตัวภาษาอังกฤษ ตัวเลข หรือว่าสัญลักษณ์ผสมกันนะครับ จะปลอดภัยที่สุด และมีอย่างน้อย 6 ตัวขึ้นไป เพื่อนๆนะครับ ก็สร้างรหัสผ่านเข้าไปได้เลยครับ เมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดถัดไป ในหน้าต่อไปนะครับ ถ้าเรากดบันทึกไว้ เราจะเข้าสู่ระบบ Facebook ครั้งถัดไปได้ง่ายขึ้นเนาะ ตรงนี้นะครับ ก็แนะนำให้กดบันทึกไว้ หน้าต่อไปก็จะเป็นข้อตกลง และนโยบายของทาง Facebook ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ สามารถอ่านได้นะครับ ถ้ายอมรับได้เนาะ ก็ให้กดฉันยอมรับปุ่มนี้เลยครับ หน้าต่อไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆบางคนนะครับ อาจจะขึ้นหน้านี้ ให้เรามากดไม่ใช่สร้างบัญชีใหม่ตรงนี้นะครับ หน้าต่อไปป้อนรหัสยืนยันในหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆไปเอารหัสจากข้อความ Gmail ที่เพื่อนๆได้ป้อนไปนะครับ ก็ให้ออกจากหน้านี้เนาะ เสร็จแล้วนะครับ ให้เข้าไปที่ Gmail ในมือถือ ถ้าค้างอยู่ในหน้านี้ให้เรากดกากบาท เสร็จแล้วนะครับในกล่องข้อความจะมีข้อความที่ Facebook ส่งมานะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่เจอนะครับ ให้กดไปที่ขีด3ขีดทางด้านซ้ายบนในหน้านี้ และกดอีเมลทั้งหมดได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆนะครับ เจอข้อความที่ Facebook ส่งมาแล้ว ให้กดเข้าไป และเลื่อนหน้าจอลงมาข้างล่าง จนเจอรหัส 5 ตัว ก็ให้นำรหัสที่เพื่อนๆได้ ไปป้อนในหน้าที่เราค้างไว้ในแอป Facebook ได้เลย หน้านี้นะครับก็ให้กดออกก่อน เสร็จแล้วให้กลับเข้าไปที่ Facebook ที่เราค้างไว้ และนำรหัสที่ได้มาป้อนในหน้านี้ ป้อนเสร็จให้กดถัดไป หน้าต่อไปนะครับ เพิ่มรูปโปรไฟล์ในหน้านี้นะครับเพื่อนๆสามารถเพิ่มรูปโปรไฟล์ของ Facebook ได้นะครับ ถ้าอยากจะเพิ่มนะครับ ให้มากดเพิ่มรูปภาพตรงนี้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ แนะนำให้กดเลือกจากแกลเลอรี่เพื่อเลือกรูปภาพที่มีอยู่ในมือถือนะครับ เสร็จแล้วนะครับ Facebook จะขออนุญาตเข้าถึงรูปภาพและสื่อตรงนี้นะครับ แนะนำให้กดอนุญาต จากนั้นนะครับก็เลือกรูปภาพของเพื่อนๆในมือถือได้เลยครับ แนะนำให้เป็น